สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีมีข่าวสารข่าวด่วนล่าสุดครับพี่น้องนะครับ กำหนดวันไปโหนกระแสครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กำหนดวันมาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เกริ่นๆไว้แล้วครับพี่น้องนะครับ ว่าเราสิออกไปออกรายการนะครับ ตอนนี้ก็ได้คิวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็คือช่วงปลายเดือนครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของวันที่ 29 นี่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องหยังหรือว่าเรื่องใดนี่ เดี๋ยวคอยอัปเดตกันอีกรอบนึงครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เพิ่นประกาศมานะครับพี่น้อง ก็มีหลายช่องทางนะครับ ทางแฟนคลับเพิ่นก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็คอมเมนต์ว่าไปเลยจ้านะครับ หลายคอมเมนต์ก็ว่าจัดเลย ดังอีกแล้ว ฉุดไม่อยู่อีกแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าลุ้นว่าเรื่องอะไรนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากทราบว่าไปเรื่องอะไรบ้างนะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาเม้มตอบว่ายังไม่กำหนดเรื่องนะครับ รอติดตามชมนะครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ ตื่นเต้นมาก ขอให้ผู้ใหญ่บ้านปังๆนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เราได้แย้มออกมานะครับ ก็มี FC ต่างตื่นเต้น แล้วก็รอชมเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็ตื่นเต้นไปนำครับพี่น้องนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยังบ่ได้อัปเดตมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอัปเดตด่วนน่ะ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาเล่า เอามาบอก FC อีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักละครกลุ่มปิด EP 14 ครับพี่น้องนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้ครับผม วันที่ 27 นี้ครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจทางค่ายโตเกียวมิวสิค แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาบอกเท่านี้ก่อนครับ จั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ